โอเค สวย สบายใจ ขอบคุณครับ จ่ายเบ็ดลึกมาก สวัสดีทุกคนครับ วันนี้น้ามากับเกม Wild Coaster นะครับ รถไฟเหาะของเรานั่นเองนะ เกมนี้ครับ หา scatter ครับ นี่ให้ได้สี่เม็ดขึ้นไปนะ มี Y มี Y แบบล็อกนะครับ ล็อกสามทีนะ ล็อกสามที ถ้าได้บนล่างพร้อมกันจะล็อกทั้งลายทั้งตารางเลยนะครับ แล้วก็จะมี Y แบบทีเดียวด้วยนะ ตัวแพงสุดจะเป็นนี่เลยครับ สัญลักษณ์เกมเลยนะ รถไฟนะครับ ลองมาก็เป็นนี่มั้ง กระโจมหรือเปล่า กระโจมแล้วก็ชิงช้าเหรอ โอ้ ชิงช้าแพงกว่ากระโจมเนี่ย เป็นชิงช้าเป็นกระโจมแล้วก็ตู้ตั๋ว ตามนี้เลย มาดูกัน ตามหาเรื่องที่เป็นสิบเหมือนเดิมครับ ไปเรื่อยๆนะ เกมนี้เล่นเรื่อยๆนะ รถไฟไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เกมนี้เคาะลำบากนะ เปิดหมุนออโต้อย่างเดียวนะ มันมีจังหวะจ่ายที่ช้า เนี่ย เวลามันจ่ายมันต้องรอ มันเคาะไม่มัน มันเอามือกดไม่มันนะเกมเนี้ย เนี่ยล็อกบนล่างอย่างนี้นี่ แล้วมันจะล็อกคาถ้าเป็นรายจ่ายนะ อันนี้คือมันไม่จ่าย แต่ถ้าเป็นใน free spin นะครับ รอบ free spin นะ ถ้ามันล็อกแล้วคือมันจะล็อกคาอยู่กับที่เลยนะ มันจะไม่หายไปไหน ไม่จ่ายก็ไม่จ่าย มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ คาไว้จนกว่าจะจ่ายอะ จนกว่าจะใช้หมดนะ บางทีคาไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยก็มีนะ จบไปก่อน อืม อืม โอ้ไส้กรอกไปกองอยู่ข้างหลัง จะเรียกไส้กรอกไม่ได้ต้องเรียกฮอทดอก เป็นหมาร้อนนะ มีขนมปังห่อ ได้ใช้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช้โถเอ้ย ล็อกเล่นๆเสียเวลา ดูมันล็อก มันล็อกข้างหน้านี่ ช่องสองช่องสามนี่ ไม่ถึง วายล็อกดีจังเลยนะ ดูมัน โดนเจ เจ๊ หมด <laughs> อะไรเนี่ย โดนตัวถูกมาก อืม ทรงไม่ดีเลยฮะรถไฟ ทรงไม่ดีนะ ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะ มันดูไม่ค่อยดีนะ เช้านี้จะรอดปะเนี่ย สิบ ไม่มีอะไรต่อให้ ทรงไม่ค่อยดีฮะ ปล่อยไหลดูเรื่อยๆก่อน ยังไม่เห็นวี่แววว่าฟรีจะมานะ ไม่เห็นวี่แววว่าจะมันจ่ายว่ามันจะจ่ายเลยนะวี่แววนะ วี่แววว่าจ่ายยังไม่มีเลยไม่ต้องพูดถึงฟรีหรอกมั้ง ไม่ติดอะไรเลย วายล็อกบ่อยมาก วายทำหน้าที่ได้ดีมากนะ แต่มันไม่มีตัวจ่ายเอง อือหือนาทีอย่างเงี้ยวายไม่มีหรอก กีล็อกช่องหลังสุดยังโดนเลยนะ อืม อยู่ต่อเลยได้ไหมอ่าอยู่จนหมด ค่อยฟินหน่อย อืมมาลึกๆทั้งนั้นเลย โดนเจ จึกสิบไม่มี อุตส่าห์ไม่ขอตัวแพงนะ ขอแค่สิบยังไม่ให้ ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นที่เบ็ดนั่นแหละ ไม่ได้จ่ายเบ็ดนี้หรอก รู้สึก นะ อ้อยอิงอย่างงี้ จ่ายอ้อยอิงอย่างงี้นะ ต้องขึ้นเบ็ดหาหรือเปล่า ต้องขยับเบ็ดหามา ตอนแรกจะดูทรงเท่าหน่อยไม่ดูแล้ว เดี๋ยวซุด ดูทรงนานไม่ไหวนะ น่าจะซุดก่อน โอ้ยตู้ตั๋วเว้นช่องเดียวเมื่อกี้นี้ น่าเอาวายมาเสียบมากเลย ไม่งั้นได้รอบวงเลยเมื่อกี้นะ บิ๊กวินแน่นอน อือหือ ยืดยาด ขยับหา ขยับหา ขยับเข้าไปหาน้องหน่อย อืม หลายไป มันต้องมีทุนสู้นะครับ ถ้าล็อตสล็อตอะมันแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะ มีทุนนิดเดียวมันเล่นยากจริงนะ เคยลองเล่นแบบ ทุนสองสามร้อยเล่นไม่ไหว เวลาจ่ายแล้วมันไม่เห็นอะไร เบ็ดบาทสองบาทสามบาทเงี้ย โอ้ยเหนื่อย ได้เล่นอะ ได้เล่น แต่เหนื่อย ขึ้นเบ็ดสิบปุ๊บตาย อืม อืม อ่ะ ดูดิ จ่ายไม่ดีเลยฮะ แล้ว scatter ไม่มาด้วยกัน เราจะแบ่งมาทีละหน้าทีละหน้าทำไมเนี่ย มาเป็นกระจุกเลยนะ แต่มาทีละหน้านะ ไม่สามัคคีกันเลยนะ ขอสักห้าเม็ดได้ไหม จึก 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 อ่า แต่ไม่แพงนะ เป็นตัวถูกๆเท่านั้นเลยเมื่อกี้เนี้ย ตัวถูกล้วนๆเลย ลืมบอกไปเกมนี้มันเก็บคอมโบนะครับ ทุกการไหลน่าจะเก็บคูณเรื่อยๆนะ ในฟรีก็เก็บคูณเหมือนกันนะ ในฟรีเกมนี้ก็เก็บคูณนะครับ มาดูกัน ตามหา scatter มา น้องจะมาเมื่อไหร่ จะมาหรือเปล่าดีกว่า เคมา ตู้ตั๋วก็ได้ แก้วก็ได้ ไม่ให้ ไม่มีติดมาเลย โอ้โห อย่างลึก เคไม่มี ช่องสองไม่มีเคนะ ไม่งั้นถึงอยู่นะ ขย่งถึงอยู่นะเมื่อกี้นี้ จึง โอ้ย มันรีบไปไหนเมื่อกี้นี้ยังไม่ทันได้ดูเลย เหมือนน้องรีบอ่ะ น้องไม่จ่ายคือไปเลยอ่ะ เปลี่ยนหน้าเลยอ่ะ อ่ะ มันก็ไม่ไหลแฮะ เจ จึก ไม่ได้ ตัวอื่นไม่ได้ อุตส่าห์ล็อกบนล่างก็ได้ใช้แค่ทีเดียวตลอดเลย ไม่จ่ายอ่ะ ไม่จ่ายมันยื้อไม่ได้นะ มันต้องขยับเบ็ดหาเร็วๆแล้ว เพราะว่าทุนเราหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ เบ็ด เบ็ดไหนดูไม่จ่ายก็คือข้ามเลยอ่ะ มาไหมอ่ะ อ่ะ สี่สิบ ตับ ตับ ตับไม่มา อ่ะ สิบ โอเค ได้ใช้จนหมด ขยับหาน้องนะ มันยากนะเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ยากแล้วนะ เราอยู่กับความกดดันนะครับ เหลือพันกว่าแล้วเนี่ย เราจะเจอที่เบ็ดกี่บาทดีกว่า สักสิบหมุนนะ ถ้ามันดูจ่ายไม่ดีอะ ข้ามเลย เล่นแบบบ้าๆอย่างนี้แหละ หมดก็หมด มันอยู่กับความเสี่ยงนะ เสี่ยงสูงนะครับ โอกาสได้สูงนะ ความเสี่ยงต่ำก็โอกาสก็ได้ต่ำๆนั่นแหละนะ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะ ทุกอย่างบอกเลย ยาก โอ้เราเหลือทุนแค่ไม่ถึงพันนะ แล้วเราต้องมาตามหา ต้องมาควานหาคิดดูดิ อ่ะ อ่ะ สวย โอเค โอเค ได้ทุนมาสู้ชีวิตต่อ ทุนสู้ชีวิต มีอีกไหมอ่ะ มีอีกไหมครับ โอ้ มันจ่ายบิ๊กวินแล้วมันเก่าเลยอ่ะ อืม นึกว่ามา น่าจะไม่มาง่ายๆ ขยับหาครับ ขยับเข้าไป เมื่อกี้โชคดีมากนะ ได้บิ๊กวินตามเมื่อกี้เนี้ย คือรอดตายเลยอะ ได้สู้ต่ออีกหน่อยนึงนะ อ่า โอ้โห เกือบตาย ไปดูกัน มาแล้วจ่ายด้วยนะ อืม ล็อกไว้ สวย คูณสี่แล้วมา สวย คูณหกแล้วครับ อีกหกหมุน น่าจะไปถึงคูณสิบห้าอยู่นะ ถึงไหม คูณสิบห้า คูณเก้าแล้ว มันต้องคูณสิบขึ้นไปอะมันถึงจะแตกนะ อ่า คูณสิบแล้วมา จะได้ใช้ไหม โอ้ยวายยังอยู่นะ โอเคได้เค นี่ตู้กระโจมไม่ยอมลง โอเค สวย สบายใจ ขอบคุณครับ จ่ายเบ็ดลึกมาก เกือบตายก่อนนะ หมด หมดแล้ว ไหลไหม โอเค พอใจในเป้าหมายที่วางไว้แล้วแหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ใครอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ขอไว้ได้เลยนะ ถ้าเล่นแล้วแตกจะเอามาลงให้ดูนะครับ ถ้าไม่แตกก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุย